เตรียมปล่อยผลงานชิ้นแรกในชีวิต เผยเพราะบารมีน้องอุ๋งอิ๋ง ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปินน้องใหม่ที่กำลังจะปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิต ก็คือน้องโชคเนาะครับผมเนาะ หรือหลายคนอาจจะเอิ้นตามอีหล่าน้อยเฮาว่าพี่โชค มื้อนี้ทางน้องโชคเองได้ปล่อยเนาะครับผมเนาะ ทีเซอร์ MV เพลง หัวใจบ่ทันพร้อมเจ็บ ผ่านยูทูบเนาะครับผมเนาะ ช่องของน้องโชคเองนั่นคือ โชคผู้บ่าวมักหมอลำ ผู้ใดบ่ทันได้ฟังทีเซอร์เนาะครับผมเนาะ สามารถเข้าไปเบิ่งทีเซอร์ได้เด้อพี่น้อง ทางช่องโชคผู้บ่าวมักหมอลำ ต้องว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกเนาะพี่น้องในชีวิตของน้องโชคเอง และก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันของน้องโชคที่อยากทำเนาะครับผมเนาะ ในการร้องเพลง จนมาฮอดมื้อนี้พี่น้อง น้องโชคได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หลายๆ ท่าน จากผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ ท่าน บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมเนาะครับผมเนาะ ของน้องโชคเอง FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งจากต่างประเทศ รวมไปถึงพ่ออาชิตะพี่น้องที่ยื่นมือมาซอยให้ความฝันของลูกผู้ชายผู้หนึ่งพี่น้องกำลังจะเป็นจริงขึ้นมา นั่นก็คือมีผลงานเพลงของตัวเอง น้องโชคคือใคร เชื่อว่าแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยที่ได้ติดตามอีหล่าน้อยเฮาน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีเนาะครับผมเนาะ ส่วน FC ที่ไม่รู้จัก มื้อนี้เฮามาทำความรู้จักกับน้องโชคพี่น้อง น้องโชคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคล เป็น FC อีกหนึ่งคนนะครับผมเนาะ ที่ชื่นชอบ เอ็นดูในตัวน้องอุ๋งอิ๋ง ในตัวของอีหล่าน้อยเฮา ตัวน้องโชคเองก็ได้มีโอกาสเซอร์ไพรส์อีหล่าน้อยเฮาหลายๆ ครั้งนะครับผมเนาะ โดย FC จากต่างประเทศพี่น้องอยากเซอร์ไพรส์อีหล่าน้อยเฮากะผ่านทางน้องโชค บ่ว่าจะเป็นย่าจ๋าเนาะครับผมเนาะ แล้วก็แม่หนึ่งฤทัยเนาะครับผมเนาะ เพราะตอนนั้นน้องโชคเป็นแอดมินของบ้านฮักต่างแดนของอีหล่าน้อยเฮา และตัวบ่าวอีสานเองก็ได้มีโอกาสหลายๆ ครั้งเนาะครับผมเนาะ ที่ได้เจอกับน้องโชค ได้พูดคุยกันในหลายๆ เรื่องเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ดีใจนำน้องโชคนำที่มีผลงานเพลง เพลงแรกในชีวิต ที่กำลังที่จะปล่อยออกมาในวันที่ 10 ที่จะถึงนี้ ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับอีหล่าน้อยเฮา FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะ ฝากติดตามเพลงของน้องโชคแหน่เด้อพี่น้อง หัวใจบ่ทันพร้อมเจ็บ ซอยกันกดไลค์กดแชร์เนาะครับผมเนาะซอยกันเด้อพี่น้องซอยกันดันซอยกันสนับสนุนเพลงน้องโชคไปนำกันพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเนาะครับผมเนาะที่รักและเอ็นดูอีหล่าน้อยเฮาเป็น FC ตัวยงของอีหล่าน้อยเฮาจนมาถึงมื้อนี้นะครับผมเนาะก็ถือว่าเพราะบารมีน้องอุ๋งอิ๋งบารมีอีหล่าน้อยอีหลีที่เฮ็ดให้น้องโชคมาถึงจุดนี้ได้ทำให้คนรู้จักน้องโชคเฮ็ดให้มีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นเนาะครับผมเนาะบ่ว่าจะเป็นในประเทศเองหรือต่างประเทศเองก็ถือว่าน้องโชคได้รับบารมีของอีหล่าน้อยเฮาไปเต็มๆพี่น้อง รวมไปถึงนะครับผมเนาะอีกหนึ่งบุคคลที่บ่กล่าวถึงบ่ได้เลยนั่นคือพ่ออาชิตะเนาะครับผมเนาะบุคคลที่คอยให้คำปรึกษา คอยแนะนำเป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนพี่น้องสำหรับพ่ออาชิตะเนาะครับผมเนาะบ่ว่าแต่น้องโชคล่ะพี่น้องทุกคนเนาะครับผมเนาะที่ได้รู้จักพ่อชิตะพ่อชิตะจะแนะนำทุกอย่างพี่น้องให้คำปรึกษาทุกอย่างเป็นทั้งพี่และเพื่อนจริงๆเนาะครับผมและในผลงานเพลงนี้นะครับผมเนาะพ่ออาชิตะก็ร่วมแสดงนำพี่น้องและขึ้นเป็นโปรดิวเซอร์พี่น้องสำหรับเพลงหัวใจบ่ทันพร้อมเจ็บของน้องโชคเองพ่ออาชิตะเป็นโปรดิวเซอร์ให้สำหรับเพลงนี้ แล้ว FC ของอีหลาน้อยเฮามีเหตุผลอะไรที่จะบ่สนับสนุนเพลงนี้พี่น้องที่จะบ่ดันเพลงนี้ซอยกัน ขนาดอีหลาน้อยเฮาฟังเนาะพี่น้องมื้อนั้นอีหลาน้อยเฮาขอฟังที่บ้านเชื่อว่าหลายคนได้เบิ่งคลิปอยู่คลิปจากทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เนาะครับผมเนาะน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ออกปากเองพี่น้องม่วนอยู่ปังๆแน่นอนสำหรับเพลงนี้ของน้องโชคก็ฝากพี่น้องรอติดตามพร้อมกันนะครับผมเนาะในวันที่ 10 ที่จะถึงนี้ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์เข้าไปดันซอยกันเด้อพี่น้องเพลงของน้องโชคเฮาคลิปนี้บ่าวอีสานขอถิ่มท้ายนะครับผมเนาะคลิปที่น้องโชคนำรางวัลมาเซอร์ไพรส์อีหลาน้อยเฮาแล้วก็เป็นคลิปที่สร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะให้อีหลาน้อยเฮาอีกหนึ่งคลิป ก่อนที่จะไปรับชมกันพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมวันที่ 10 ที่จะถึงนี้ หัวใจบ่ทันพร้อมเจ็บ ไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีพี่โชคค่ะ ย่าจ๋าว้าว รางวัลคนเก่งจากย่าจ๋านะคะ บาทปะเดี๋ยวว่าโชคขี่มอไซค์มาเดี๋ยว
มายังไงนะ มายังไง มาจากไหนก่อน
นึกว่าขี่มอไซค์มาไหมว้าว ย่าจ๋านะคะ ขอบคุณค่ะขอให้ย่าจ๋าสุขภาพร่างกายแข็งแรง ว้า โยอย่ายิ้มขนาดนั้นพี่โชคเอาของมาให้น้อง
ไม่ปกตินะยิ้มอยู่แล้ว
แบบได้ก่อนเนี่ย
ย่าจ๋าครับย่าจ๋าบ้านฮักต่างแดนครับผมคาถาอุ๋งอิ๋งครับสำเร็จแล้วก็ฝากอันนี้มาให้น้องครับ
ปาด
1 บาททองคำ1 บาท
ไปไปไปเลยไปเลยอยู่ไสล่ะอุ๋งอิ๋งอยู่ไสล่ะ อ๋อ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอาเปิดเพิ่งเอา
เปิดเพิ่งเอาเส้น
จากย่าจ๋า บ้านฮักต่างแดน
ว้ายแทบช็อก อวยพรให้ย่าจ๋าได้ลูก
นะคะขอให้ย่าจ๋าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยจ้า
ย่าจ๋าสำเร็จ ขอไว้คาถาอุ๋งอิ๋ง คนลุกพี่น้องครับ ว้ายดีใจเลย ว้าว มาอย่างสวยเลย ใส่บ่
บ่ฮู้อีหล่าจะใส่ได้บ่
ลองมึงที่ไหนใส่ได้บ่ เอาโชคดี จากย่าจ๋าไหม พอดีเลย
โอ้ยพอดีเลย
ว้าว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณย่าจ๋าด้วยจ้า
ย่าจ๋าจะได้กลับมาอยู่ไทยแล้ว สุดยอดเลยครับ
ใบอะไรก็อยู่ในซองนั่นเด้อ
ไปรับประกันอะไรก็อยู่ในซอง
หลายนี่พี่โชคเลือกเลยได้นี่
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลย ไม่หน่อยไปใส่เฮ้ย รางวัลคนเก่งนะครับพี่น้องครับ ฝากคลิปนี้ถึงย่าจ๋าด้วยนะครับ หลานสาวชอบมาก
ถังสีเดินได้บ่าวอีสานบ้านหนองบัว นะครับผม หัวคนบางเฮาซูลูซูลูซัมบาลู ซูลูบาซิกา ซิกซิกซิกสกลี ซีซูบาลิกา นะครับ
เอานี่ก็ ไป
ที่สาวขาไฟใจเกินร้อยครับ
เอา เต้นมาดิ
ตัวข้างหลังเหมือนดร.สมพงษ์มากครับ